ให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่าย เอามาใส่ใต้มงคล แต่เวลาจะได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ ในโอกาสต่อไป
อะไรมีคนไหม เห็นคนเต็มเลย
เซนผู้ใช้ชีวิต ในตรงเปรี้ย รวมที่ใช้ชีวิต จะดับ อาจารย์
เอาไอ้หน้ากล้องถ่ายรูป
คำชาย500,000 บุญเบอร์บุญขึ้น เก้าสอง บุญ
504,999 บาท
โอ้อันนี้ไอ้ทุกยูคือมา60,000 540,000
โอ้ 504,000
โอ้ 504,999 บาท
ถูกต้องค่ะ ทอง 7 บาทค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันมงคลแก่ลูกทั้งสอง
ปะเอา
ยิ้มหวานๆ หน่อยจ้า ตามปีบน้ำตาลสัก มาเต็มปีบเลยนะ
อันนี้คือพวงมาลัย พวงมาลัย
นี่พวงมาลัย
เอากระหามสมบ้านเนาะ เอากระหาม เฮ้ย รักเสื้อแดงจังเนาะ เยี่ยม เยี่ยม เต็มร้อยเลย
มีคู่ใจเลย
รักอี กี่ ปานสตางค์ ใช่ไหม ใช่ไหม
อันนี้ก็มันก็បានคำสาปรับเรียนต้องเจิม เจิมแล้วก็ อันนี้ก็มาผมเรียกเรื่อง
เอา ตาเอ้ย แม่เฮา
นี่นะ
แม่เฮา เรื่องลูกเตี้ยสั้น
นี่ដាក់មាត់មកដាក់អ្នកទៅពាក្យតាណាទៅពាក្យនេះនោះវាច្រើនណាស់ อันนี้ก็น้องออย ไอ้ที่นี่ คนนี้ นี่không có vào thì ở sải bao nhiêu. แล้วก็ กำลังมัด แหวน สร้อยคอทอง ให้แก่ เรียกมากันนะ เรียกมากันมาเรียก
เอ๊ะ น่ะ อะไร เออจะเปรียบ
ยกพวงมาลัยใส่บนนี้ก็ได้ พวงมาลัยใส่
พวงมาลัยตัว
เฮ้ยนายนายเฮ้ย
โอ้ แต่โหมันจุสระโอ้ยกี่เลย แต่โหมันจุสระโอ้ยกี่เลยโอ้ยดู โอ้ โอ้สัวเตาะบาน เตาะ อามือตะลอยมันจุสระตะเด็ก แต่โฮม
ได้อะไรเจ๊โอเน่โอโน่เด้อโน่ บอยโบเด้อ อันนี้ก็ เจ้าบ่าวกำลัง สวมสร้อยคอให้แก่เจ้าสาว ทีละเส้นละเส้นเนาะ ก็เลยรับ พิธีมงคลเป็นสอง ก็เป็นสีให้ จะเป็น หลายเส้นตั้ง7หนัก7 บาท เลข7เป็นเลขมงคล เออ อาณา มีรักก็เกษตรกรรักเกษตรใดดาวอ่อนด้วยเมียนเป็นเด็ก ใส่น้ำ แดงเลยนะ แล้วก็ อันนี้ก็ใส่ สร้อยมือสร้อยคอ สร้อยคอมืออันนี้ก็เกษตรได้ เออ ในของเจ้าบ่าวไหนของเจ้าบ่าวไว้ที่หลังให้เจ้าสาวก่อน เออ เจ้าบ่าวใส่ให้ของเจ้าสาวก่อน อันนั้น เออ
สาวแม่ให้ยิ้มด้วยค่ะ
ตั้งใจ
ยิ้มสวยๆลูก
แล้วก็จะเป็นสร้อยคอ
เจ้าสาวยิ้มแล้ว
สร้อย มือแล้วก็แหวนใส่มือ
ยิ้มให้เห็นป้านะ
อันนี้ของ ผ้านี้สวยเหลือเกิน เจ้าสาว ญาติ ของเจ้าบ่าว ทั้งหมด ฟ้าดินย่อมมีตาเทวดานั้น ก็มาอำนวยอวยพรแก่ลูกทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาว อันนี้ก็พิธีมงคลต่อไป มองสุภาพมันสวยลูกถูกต้องธรรมดา อันนี้ทำเรื่องอายหรอกมันธรรมดาอยู่แล้ว
ค้างไว้ค้างไว้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ลูกเนาะ เออได้มา เดี๋ยวจำแม่เอาสาว ใส่พวงมาลัยให้แก่ลูกทั้งสอง เชิญครับผม ต้องเนาะเอาเต้าโม่เอาเต้า มาทองจับภาพเรื่องนักเรียนชายดูเอาไปฟังกรอยเลยเรื่องกรอยเอาจับภาพเอาไปฟังกรอย
เจ้าสาว
แม่ฟัง แม่ แม่ขนมขนมกับปูนชัยเอาขนมขนมปูนชัยเอาคำป้องขนมปูนชัย พ่อของเจ้าบ่าวไปอยู่ทางเจ้าสาว เอา การไปสลับแม่ลูกเนี่ย เฮ้ยแม่ขนมฟังพวกเอาหน้าแม่ห้องเลย เอามาลูกเลย เอาแม่เลี้ยงเอาแม่เลี้ยงเอาแม่ แม่มาเร็วเอากระรอกเอากระรอกเอาพอลุกขึ้นเลยพอลุกขึ้น
เอากระรอกเลย โอ้ยแม่โอ้ย
สลับกัน
แม่แม่โมโหแม่เอี้ยงโมโหแม่อ้อยเก่งแล้วขังกุ้งใช่กุ้งจ้า แม่โมโหเนี่ย แม่
ทองอีได้เด้อ ทองอยู่เลยอีได้เด้อ
เอากระรอกกระรอก เอากระรอกชัวร์
ลูกอ้าวไปใส่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง จับเนี่ยมาครับ
เอาจับเนี่ยจับเนี่ยจับจับจับเนี่ยแม่เร็วเร็วเอาแม่แม่เอาจับเนี่ยมาคาง
เอ้ยหน้าโอ้โห
นี่เอาจับไปไปจับไป
แม่โมแม่โมแม่โมแม่รู้เอาพี่อ้อยไปแม่
จับภาพแม่
น้องเตี้ยต้องปีกรอยมัน
เอาหมดคะแนนให้ดักหมดเลย เดี๋ยวเราคุยกันให้ดักหมดเลยดูถูกแล้วจับคนละข้างจับเป็นปากข้างเอาจับได้กูเอาแม่
นี่จับภาพจับรอย เอาถ่ายภาพไว้เอาเป็นสิริมงคลแก่ลูกทั้งสอง อันนี้ก็เสร็จ อันนี้ก็เสร็จพิธีแล้วทางพวงมาลัยแขวนคอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว คุณพ่อของเจ้าบ่าวก็อยู่ทางเจ้าสาว คุณแม่คุณพ่อบ้านมาเลย ตัวโตก็เจิมรู้ก็
ยิ้มหนึ่งสองสามอีกรอบหนึ่งหนึ่งสอง
อันนี้ตาดิสเปจาอีลภาษาแต่รถเป็นเฮ้ย
แม่ก็จับขนมได้โกนภาษาได้โกนภาษาได้โกนภาษา
คุณน้ำมันจับเรียก
แก้ออกก่อนไปใส่ได้ยังไงเนาะ นี่แหละใส่ได้มงคลให้ลูกทั้งสอง เป็นสิทธิ์ เมื่อมันก็เลย ใจเย็นหมดที่เป็นรถแล้วที่โม่ไว้ไอ้มันเจ็บมันรูดตามหลักเย็นรูดใจเย็น
เราเมียร้อนเมียร้อนอันนี้ก็ต้องใจเย็น
ได้เลย จะปล่อยเลย
สวยงามไหม
เยี่ยมจับภาพ
โอเคไหม
สวย
มันโอเคไหม เจ้าภาพไอ้ช่างภาพ สวยไหม
โอเค
ถ้าสวยนะก็เสียงตบมือหน่อย
ตบมือหน่อย โอกาสต่อไป ก็จะทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ ก่อนจะทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนั้น
พ่อเจ้าสาวหล่อไหม ถ่ายรูปกัน ดองโอ้ดองสาวแล้ว
ต่อไปการจะเจิมให้ลูกทั้งสองเอาเป็นคู่ครองสองภรรยาสามีร่มเย็นเป็นสุข ความทุกข์ความมั่งมีของลูกทั้งสองอนาคตขอให้เป็นสุข ก็ต่อไปนะลูกนะ ขอมีเงินที่เงินเป็นหมื่นเป็นแสนมีเงินทองเป็นหมื่นเป็นแสนดูแล ถิ่นไทย ถิ่นของขวัญนั้นเทวดา ขอให้มีแต่ความสุข ความทุกข์อย่ามีในโอกาสต่อไป สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง ปาสจิ อนาทัง วะจัง จิตติ สังฆัง ปาสจิ อนาทัง วะจัง จิตติ พุทธัง จับจิต ธัมมัง จับใจ สังฆัง อุ้มลูก อยู่ด้วยกันตลอดไป นะ ยะ បាទ នេះឲ្យវាតាំងនេះ ឲ្យលើមកតាំងទៅពីរ អានេះលើកទូកតាសិន
ណាស្រាអើយណាស្រា ដល់នោះគេនោះ គេនៅតបានអោ
ចង់ឲ្យเอา ហៅព្រឹង ក៏មិនចង់ហៅព្រឹង เอามาหา ក៏មិនចង់ហៅព្រឹង ក៏ព្រោះទៅសូមអភ័យទោស ជាបាត់ទៅមុខ เอาមានមហាទៅក៏មកឲ្យទៅមក បាទ เอาលោកប្រុស ណែនោះ លឿនទៅ เอาទូកមាន ទូកមាន เอาไป ความจริงแล้วต้องเอามาหา คุยตามอัธยาศัยลูก เรียนต่อไป ต่อไปปริญต่อปีแล้วจบหลัก ต้องตั้งปริญ
គេនេះគេចាក់មាញ់នោះ អូ អូ បានហៀលថ្ងៃមកវាហៀល អានេះដាក់ទៅវាបានផល បានផល ល្ងឹមងឹមដាក់
បាទ តែអត់គួរផង ទីឲ្យលោកថា កុំឲ្យទៅយូរណា ធ្វើសំគួរ ក៏សម្រាប់តែមកថតសោគ្នាគូយូរ ក៏តែក៏បានធ្វើពិធីចប់ដៃគ្នារួច អោយចេញទៅខាងក្រៅណា តែរបស់របស់ទៅពីផង បាទ មានហើយ ចេញទៅខាងក្រៅ มันเป็นที่โล่ง นะครับ ความแรงออกนะ อยู่ทางนี้ បាទ
ញ៉ាំញ៉ាំ ដាក់เลย พอเซก็เซ
สาธุ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม